สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวจัสมินเบอร์5นาพี่วิรัตนะครับ ตอนนี้ออกรวงสวยงามแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับผลงานของกิ่งทองใบหยกนะครับเทนเดอร์ของเรา3เกลอนะครับ ครั้งแรกหมักเทนเดอร์ครับพี่น้องครับ แต่ ไม่ได้ใช้เคมีสารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ใช้ อายุข้าว 15 วันนะครับ ก็หว่านด้วยใบหยก และก็25 วันก็ฉีดพ่นฮอร์โมนน้ำกิ่งทองนะครับ ตอนนี้ข้าวออกรวงสวยงามมากครับพี่น้องครับเชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 กุมภานะมี 15 มีนาครับ มาดูข้าวของผมเองนะครับ ของวิรัตปิ่นทอง ข้าวจัดมินเบอร์ 5นะครับ อายุ 60 วันวันนี้นะครับ นี่นะครับ ออกรวง ออกพึบเลยนะครับ เนี่ยครับ ออกสวยๆครับรวงยาวๆนะครับ เนี่ยรวงยาวๆเลยแมลงมียาวมีสั้นนะครับ เพราะข้าวมันแตกกอแน่นมาก ที่ออกก่อนคือสั้นที่ออกตาหลังคือจะรวงยาว เพราะ มันจะส่งขึ้นมาให้พ้นกันข้าวนี่จะเป็น 2-3 ชั้นเลยนะครับ เนี่ยจับดูใกล้ๆได้เลยครับ เนี่ยชั้นล่างชั้นบนนะครับ นี่ชั้นล่างอยู่นี่นะครับในรวง เนี่ยนี่ชั้นบน จัดมินเบอร์ 5นะครับฉีกกิ่งทองหมักเทนเดอร์ ใช้ใบหยกฉีกกิ่งทอง นี่ฉีกกิ่งทองไปได้ 2 รอบแล้วครับ เดี๋ยวผมจะฉีกอีกรอบหนึ่งตอนสลัดเกสรประมาณอีกสัก7 วัน นี่ครับ ดูครับออกเสมอกันหมดเลยเนี่ยสองฝั่ง นะครับ เนี่ยโตนไปยาวๆเลยครับ โน่นยันพุ่มไม้ข้างหน้าโน่นเลยครับ ก่อนถึง ตรงสีครับ ครับ ออกรวงสวยมากครับ ไม่มีสะดุดนะครับ ออกปุ๊บเลย อีกประมาณ 5 วันน่าจะออกหมดครับ ครับฝากติดตามผลงานนะครับ ผลงานกิ่งทองใบหยกครับ